เอามาเบิ่งของงามครับพี่น้อง สวัสดีครับ แม่ลูกว่าไอ้นี่ เปิดเท่าไหร่เนาะครับ
12ครับ
120,000ลูกเพิ่นแยกบ่ครับไอ้
แยกอยู่
ได้เท่าไหร่เนาะครับลูก
70,000ครับ
70,000เพิ่นมาให้เท่าไหร่นะครับงามๆนั่น
มันก็ให้60,000กว่า
60,000กว่าๆเอาอยากได้70,000นะครับนี่ เบิ่งเอา งามครับ ดู หูพ่อบ้ายนี่ตัวนี้ ตัวไหนนะครับ ลูกเพิ่นเป็นพ่อบ่ฮู้จักเนาะครับเนาะเบิ่งเอาแล้วกัน120,000คันแม่ลูก
แม่น
คันแยก70,000แม่ได้ครับบัดนี้
แม่มันก็สิ ขาด60,000เนี่ย
หา60,000เนี่ยนะครับเอาฝากเบอร์โทรมาครับผม
089
089
625
625
4534
4534นะครับเนาะจากท่าไหนครับผม
ตะการ
ตะการส่งไกลไปไหนครับบัดนี้
โอ้ผมบ่เคยไปส่ง
แม่นบ่โทรมาก่อนนะครับเนาะ
แม่น
เอาขอบคุณหลายๆครับ ผู้ใดมักลูกงามๆนะครับนี่แยกกับขายอยู่ด้วยครับนี่